สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Intira Dowwain ก้ามปูค่ะ
ดิฉันนางสาวสุรพิชยา โลบุญพิษค่ะ แตมค่ะ
เราไปฝึกที่บริษัทมาแรงสตูดิโอนะคะ หรือว่าช่อง Buffet Channel ค่ะ บริษัทนี้จะทำคอนเทนต์ลงโซเชียลค่ะ จะทำเป็นช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
โดยบริษัทมาแรงสตูดิโอนะคะ จะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งค่ะ แขวงจระเข้บัว เขตลาดพร้าวค่ะ โดยส่วนตัวแล้วพวกเราพักอยู่หอพักใกล้ๆกับบริษัทนะคะ เนื่องจากเวลาการเข้างานคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ หรือว่าวันไหนที่มีออกกองนะคะ ก็จะเลิกดึกมากๆนะคะ ซึ่งไม่สะดวกต่อการไปกลับที่คลองหกค่ะ
เราสองคนไปฝึกตำแหน่ง Production Manager นะคะ หรือว่า พี เอ็ม หน้าที่หลักๆของเราก็จะมีเช็คบีฟงานที่ได้รับจากลูกค้า เช็คคิวงานนักแสดง แล้วก็สรุปคิวงานค่ะ แล้วก็มี confirm คิวงานนักแสดง ประชุมทีม เตรียมงานต่างๆก่อนออกกอง แล้วก็มีทำ breakdown แล้วก็เตรียมเอกสารก่อนออกกองให้แต่ละฝ่าย แล้วก็แต่ละทีม แล้วก็นักแสดงค่ะ จัดเตรียมพื้นที่สำหรับถ่ายทำ แล้วก็เคลียร์พื้นที่หลังถ่ายทำเสร็จ เตรียม prop แล้วก็จัดหา costume ค่ะ แจ้งนัดหมายนักแสดงและทีมงาน แจ้งประสานงานให้กับทีมงานต่างๆ แล้วก็ list อาหารและเครื่องดื่มให้นักแสดงและทีมงาน แล้วก็จะมีเคลียร์บิลหลังออกกองเสร็จค่ะ
โดยในบริษัทของเรานะคะ มีพี่เลี้ยงที่คอยสอนงานค่ะ แล้วก็แนะนำเรื่องต่างๆค่ะ โดยพี่เลี้ยงของเราทำตำแหน่งโปรดิวเซอร์ในบริษัทนะคะ ซึ่งสามารถพูดคุยสอบถามเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องประสบการณ์ต่างๆค่ะ สามารถสอบถามได้ทุกอย่างเลย พี่ๆใจดีมากค่ะ
การทำงานและสวัสดิการนะคะ ที่บริษัทจะทำงาน ห้า วัน จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เข้างาน สิบ โมง เลิก หนึ่ง ทุ่ม แล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ สวัสดิการวันออกกองจะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้ แล้วก็ไม่มีค่าตอบแทน ไม่มีค่ารถให้ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวพวกเรานะคะที่ได้ไปฝึกตำแหน่ง พี เอ็ม ที่บริษัทนี้นะคะ ก็ทำให้พวกเราแก้ไขปัญหาสถานการณ์หน้างานได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เอ่อแชร์ไอเดียร่วมกับทีมครีเอทีฟค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการทำงาน production ในช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็ได้ฝึกการวางแผนการทำ breakdown ต่างๆในการถ่ายทำค่ะ ได้พัฒนาการทำงานเป็นระบบเป็นทีมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆจากเพื่อนฝึกงานแล้วก็พี่ๆที่ทำงานค่ะ
ข้อเสียของบริษัทนะคะ บริษัทจะออกกอง หนึ่ง วันต่ออาทิตย์ ทำให้แบบไม่ได้ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็บางอาทิตย์จะไม่มีออกกองเลย ก็คือจะว่างยาวเลยค่ะ
ตำแหน่ง พี เอ็ม นะคะ ก็ต้องเป็นตำแหน่งที่มีความรอบคอบมากๆ แล้วก็สงสัยอะไรให้ถามพี่ๆเขาไปเลย แบบพี่เขาใจดีตอบได้หมดเลย
ใช่ คอยสอนตลอด แล้วก็แบบมีงานลูกค้าอย่างเงี้ย เขาจะแบบสอนเราให้เราดูก่อนอะไรเงี้ยตลอดเลย
ใช่ก็โดยรวมแล้วคือ happy นะแบบ happy จริง
happy มีความสุขมากแล้วก็งานไม่หนักมาก ก็คือแบบอยู่ในเขาเรียกไง scope งานใช่
อืม
พอมีงานลูกค้าก็จะแบบมีอะไรให้ทำเยอะขึ้น แบบหา prop หา costume อะไรเงี้ยสนุก
เออแต่ว่าเวลาไปซื้อของเนี้ยพี่พี่นิเทศเราก็จะเป็นคนพาไป โดยแบบว่าเขาไม่ให้เราลำบากเลยเวลาสั่งข้าวมาอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาลงที่บริษัทเลยแบบไม่ให้เราออกไปเลยอะ
ใช่
โดยใช้รถแต่ว่าใช้รถส่วนตัวของพี่เขา
ใช่ ก็คือพี่เขาพาไปเลย
อืม
ใช่
แล้วก็สภาพแวดล้อมคือดีมากๆ คือทุกคนเป็นกันเองแบบพี่พี่พี่สมัครพี่ชิน พี่บอลแล้วก็พี่พี่สายพี่แบบทุกคนอะ
ตลก
ตลกแล้วก็แบบสนุกมากคือเป็นกันเองแล้วก็แบบเขาเขาชอบแบบจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงส่งให้ทุกคนแบบบ่อย
ใช่
กับเด็กงาน
ใจดี
เป็นกันเองมาก ถ้ามีใครสนใจนะคะ ก็บริษัทนี้รับหลายตำแหน่งมาก ๆ นอกจาก พี เอ็ม นะคะ ก็จะมี
มีช่างภาพ ตัดต่อครีเอทีฟ
กราฟิกใช่ลองสอบถามเพิ่มเติมที่อีเมล buffet channel intern
Intern
ท่านี้มีที่น้อยกว้างไหนกล้องไหนต้องเห็นมือต้องเห็นมือ
สอง
ขึ้นโลกแล้วนะ
คนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
แล้วก็จะนัดพี่เขา สิบโมง แล้วก็เริ่มถ่าย สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเราจะถ่ายหนูทดลองรีวิวของกิน
จัดจานจัดจานจัดจาน
พี่ครับ
ติดได้ปะเนี่ย ติดได้ไหม
ช่วยด้วย
สวยอย่าว่ากัน
ใส่
ใส่น้องท้องเหรอ
เลยว่าไม่รักว่าเราครั้งก็ยังดีดีกว่าฉันไปอย่างนี้เรามาถึงกัน
มึงมึงนั่งมุมนี้ก็ได้ เนี่ยมึง
โยสวัสดีจ้าวันนี้ผมมากับ เอส ซี เอส
แกไม่มีสิทธิ์
นี่ครับทุกคน
พาเดินนะครับ เราจะพาเดิน
ขอซื้อน้ำปลาหวานมาแบบจิ้มไอชิแมวใครเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่แมวเราไอ้เหี้ยทำไมวัว ไม่ใช่
แมวใคร